เพราะว่าในปัจจุบันเรานิยมในการโทรผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับ และบางครั้งการบันทึกเสียงบันทึกคลิปตอนโทรวิดีโอคอลโทร Line นะครับก็เป็นหลักฐานสำคัญได้เช่นกันครับ และในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการบันทึกภาพบันทึกเสียงตอนที่เราโทร Line โทรวิดีโอคอล Line อยู่นั่นเองนะครับ หรือโทรผ่านแอปพลิเคชันอื่นก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ ไปดูวิธีการกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการบันทึกเสียงบันทึกคลิปวิดีโอคอลนะครับเวลาที่เราโทรผ่านแอปพลิเคชัน Line แอป Messenger หรือว่าแอปอื่นๆนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเราจะใช้ฟังก์ชันในการบันทึกคลิปหน้าจอนั่นเอง ซึ่งโดยปกติแล้วมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีฟังก์ชันนี้อยู่ในทุกรุ่นเลยนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องไปตั้งค่าเตรียมกันไว้นะครับ ให้เราปัดแถบฟังก์ชันด้านบนลงมานะครับ โดยปกติแล้วเจ้าฟังก์ชันบันทึกคลิปหน้าจอ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับการอัดบันทึกหน้าจอแบบนี้นะครับ ถ้าของใครปัดลงมาแล้วหาไม่เจอนะครับ บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ให้เรากดไปที่ 3 จุดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกที่เมนูแก้ไขนะครับ พอเลือกเข้ามาที่เมนูแก้ไขแล้วนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันมีเมนูเพิ่มเติมที่ซ่อนเอาไว้อยู่นั่นเอง ให้เรามาหาว่ามีฟังก์ชันการอัดบันทึกหน้าจอที่เรายังไม่กดบวกเพิ่มเข้าไปใช้งานด้านบนหรือยังนะครับ ถ้าของใครยังไม่เพิ่มก็ให้กดบวกเพิ่มขึ้นไปได้เลยนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็กดย้อนกลับออกมานะครับ หลังจากที่เราเจอฟังก์ชันการอัดบันทึกคลิปวิดีโอหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดค้างที่สัญลักษณ์การอัดบันทึกหน้าจอนะครับ มันจะเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของการอัดบันทึกหน้าจอนั่นเอง และหัวข้อสำคัญที่เราจะเห็นหัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการบันทึกเสียงนั่นเอง การบันทึกเสียงถ้าเราต้องการบันทึกเสียงเราด้วยเสียงคนพูดด้วยนะครับ เราต้องเปิดทั้งการบันทึกเสียงของระบบ และการอัดบันทึกไมโครโฟนนะครับพอเรากดเปิดบันทึกเสียงแล้วนะครับ ระบบจะแนะนำว่าให้เราใช้หูฟังขณะโทรนะครับ เพื่อให้ได้บันทึกเสียงที่ชัดมากขึ้น ตรงนี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ให้เรากดตกลงไปเลย จากนั้นเลื่อนลงมาในส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรับความละเอียดของคลิปวิดีโอที่เราบันทึกหน้าจอนะครับ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ตั้งค่าอะไรเลยก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญอย่างเดียวก็คือตัวบันทึกเสียงนั่นเอง เราจะต้องเลือกบันทึกทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ทั้ง 2 เครื่องนะครับนายตึงหนืดเซตค่าไว้หมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับออกมาหน้าหลักนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองโทรกันเลยนะครับ โดยในที่นี้ผมจะโทรผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับ หลังจากที่เรารับสายแล้วนะครับ ให้เราทำการปัดฟังก์ชันเมนูลงมานะครับ แล้วให้เปิดฟังก์ชันการบันทึกคลิปวิดีโอหน้าจอนะครับ ที่เป็นรูปกล้องตรงนี้นะ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ควบคุมเพิ่มขึ้นมา ให้เรากดที่ปุ่มสีแดงเพื่ออัดนะครับ และเพียงเท่านี้ทางระบบก็จะทำการบันทึกการโทรครั้งนี้แล้วนะครับ บันทึกแบบเป็นคลิปวิดีโอนะครับ บันทึกทั้งภาพแล้วก็บันทึกทั้งเสียงนั่นเอง แต่ในมือถือบางรุ่นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นมือถือเครื่องนี้นะครับ ปัดลงมาแล้วกดบันทึกเหมือนกันนะครับ อย่างในมือถือเครื่องนี้เนี่ยจะมีระบบแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราอ่านทำความเข้าใจแล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเริ่มบันทึกเสียงได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบันทึกเสียงบันทึกคลิปวิดีโอคอลนะครับตอนที่เราโทรคุยกับคนอื่นนั่นเอง แต่ในมือถือบางรุ่นคุณผู้ชมอาจจะพบปัญหาก็คือแอปบันทึกหน้าจอของมือถือเนี่ยมันไม่ยอมบันทึกครับ มันมีระบบป้องกันสิทธิอยู่นั่นเองนะครับมันเลยไม่ยอมบันทึก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบันทึกหน้าจอใน Google Play Store นะครับเพื่อเอามาใช้งานนั่นเอง พอเราเข้ามาใน Google Play Store ก็พิมพ์ค้นหาคำว่าบันทึกหน้าจอ ก็จะพบว่ามีแอปพลิเคชันมากมายหลายแอปให้เราได้เลือกใช้งานนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมาใช้งานแอปบันทึกหน้าจอของระบบมือถือได้นั่นเอง ก็จะสามารถช่วยให้บันทึกเสียง บันทึกคลิปวิดีโอคอลตอนที่เราคุยวิดีโอคอลอยู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดที่ตัวสัญลักษณ์นะครับ ที่เวลาเดินอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มสีแดงครับ เพียงเท่านี้มันก็จะหยุดบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะได้ทั้งคลิปได้ทั้งเสียงนั่นเอง เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะ แตะที่ตัวเวลาแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูก เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นคลิปที่เราบันทึกเนี่ยก็จะไปอยู่ในคลังรูปครับ เราสามารถเปิดกลับไปดูได้ อย่างของผมก็จะเป็นคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับ เราก็สามารถกดเล่นมาฟังย้อนหลังได้นั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ